อ่าถ้าเกิดมันไม่ยอมลงไปแตะเส้น5ถูกไหม
อืม
ก็คือมันก็จะ sideway ไปเรื่อยๆจนเส้นมันมาชิดอย่างงี้แทนถูกไหม
อ่าใช่ใช่
อืม แสดงว่าถ้า ตามหลักก็คือถ้ามันราคามันต่ำกว่าหัวเนี่ย อ่ะ ราคาต่ำกว่าตรงนี้
อือฮึ
เรากลับมาดู1ชั่วโมงนะราคาต่ำกว่าตรงนี้คือตรงไหน
เย็นนั่นแหละ
อ้าวไอ้เหี้ยเส้นหายไม่มาวะ
เป็นไม่มาต้องขีดใหม่
เออ หนึ่ง วันหนึ่งใช่ไหม ตรงนี้45873
นี่วีเลย
เนี่ย
อ่า
แสดงว่าถ้าต่ำกว่าตรงเนี้ยแม่งเรารับซื้อได้ทุกราคาเลยถูกเปล่า เพราะว่าอย่างมากมันก็จะเป็น sideway ถูกไหม
แล้วมันก็จะขึ้นไปแตะเส้น
มากที่สุดมันก็ต้องเข้าไปอย่างงี้ใช่หรือว่ามันจะขึ้นอย่างงี้ อืม
พี่
แสดงว่าภายในวันสองวันนี้แม่งยังไงก็ต้องขึ้นไง
พี่
เพราะว่ามันเป็นกฎเหล็กอะ กฎข้อนี้มันเป็นกฎที่แบบว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไง
พี่เบสแล้วอย่างถ้าเป็นกราฟ BTT ตอนเนี้ยคือมันพุ่งขึ้นไปใช่ไหม มันก็จะต้องพยายามลงมาแตะอยู่ดีถึงแม้จะพุ่งขึ้นไปสูงก็ตาม
อืม ใช่แล้ว มันไม่ต้องใช้แค่1ชั่วโมงก็ได้อย่างเมื่อวานเนี่ยพี่ใช้เล่นตรงเนี้ยเล่นตัว4ชั่วโมงเลยตอนที่มันจะจบแท่ง4ชั่วโมงตรงชั่วโมงสุดท้ายใช่ไหม อ่าตัวนี้นี่ตัวนี้ ตัวเนี้ยตอนตี 3เนี่ย ก่อนจะจบแท่งตี 3ปุ๊บก็เลยมาดูตรงนี้ไว้ ตี 3ใช่ไหม 5 ทุ่ม 5 ทุ่มตรงนี้ พอตี 3ปุ๊บเนี่ย ไหนวะใช่ไหมตี 3ตรงนี้ เรา4ชั่วโมงมันต้องดันกลับไปดิ 4ชั่วโมงต้องดันขึ้นไป อันนี้วันที่29คนละวันแล้วเนี่ยมัวประมาณเนี่ย29เออถูกแล้ววันนี้วันที่30เพิ่งตื่นโทษทีครับ อ่ะ ไหน29ตี 3มัน29ตี 3หรือ29ตี 3นี่ ดูทีแป๊บนึง29ตี 3ก็คือตี 3วันที่29ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> มั่วละแป๊บนึง อ่ะตี 3ที่29นะ อ่าฮะ
อันนี้ใช่ไอ้เส้นนี้
นี่เออใช่เส้นนี้ ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม เราก็เนี่ยเราสามารถถ้ามันลงมาหางยังไงเรารับซื้อทุกราคาเลยเพราะเรารู้ว่าราคาต้องดันเข้าไปอ่ะ ตอน4ชั่วโมงหน้าเข้าใจปะ ตั้งแต่5 ทุ่มเลยอะถูกไหมแล้วนั่งนั่งดูตั้งแต่5
อือฮึ
ทุ่มได้เลย ราคาต้องดันขึ้นไปไม่ต้องไม่เยอะก็น้อยอะ ดันแน่ๆก็เยอะอยู่นะ น่าจะตอนตี 3 เนี่ยตอน5 ทุ่ม5 ทุ่มใช่ไหม
เราก็ดูได้ตั้งแต่แท่งอุ๊ย แท่งเที่ยงคืนเลยที่มันลงมา
เออ ใช่ใช่ถ้าเที่ยงคืนอย่างงี้
ไอ้แท่งตีหนึ่งใช่ไหม
อืม
มันลงเราเห็นไส้ตีหนึ่งแล้วเราไปดูกราฟ4 ชั่วโมงแล้วมาเทียบก็คือถ้าเกิด
ใช่ เออใช่มันยัง
ต่ำกว่าตรงแท่งตีหนึ่งปุ๊บ ก็คือสามารถซื้อได้เลย
<clears throat> อืมแล้วมัน
ภายใน 4 ชั่วโมง
สามารถ forecast ราคาได้เลยอันนี้ลองอยู่ไงก็เลยมาถกกันว่ามันน่าจะโอเคไหมเพราะว่า อย่างงี้เนี่ย BTC ก็คือเข้าไปเลยพี่เข้าไปแล้วเนี่ยเข้าไปไม่สนเลยอะ ก็คือไม่ได้ดูชั่วโมงนะแต่ลองเข้าแบบตัววันไปใช่ไหม
ไป test ใช่ไหม
แล้วก็เออก็คือเห็นแล้วตรงกราฟมันน่าจะกลับขึ้นด้วยแหละ แต่มันไม่ชัวร์ว่าจะตัดนะ แต่ว่าเราเข้าตรงแท่งนี้เลย อืม
ในโอกาสที่จะถูกก็เยอะเพราะว่า4
ก็
ชั่วโมงยังห่างเส้น
ใช่4 ชั่วโมงก็ เพิ่งกลับมาตรงนี้ เพิ่งกลับมา
สาย 1
ถ้าดูตัว8อืม ใช่ต้องพูอีกใช่เปล่า เนี่ยมันใช้ได้ทุก time frame ไง
ไม่ดี
แสดงว่า
4 ชั่วโมงผมมันแตะเส้นไปแล้วเดี๋ยวนะ
อืมใช่4 ชั่วโมงแตะไปแล้วแต่ว่า8ยัง
อ๋อแปด
ใช่
อ๋อแปดห่างเลยนะเนี่ย
คือแบบว่า เอาแท่งนี้มา forecast ได้หมดอะถ้าเกิดแบบว่าเราเห็นตัวแท่งแดงลงมาแถวนี้ใช่ไหม ถ้ามัน drop มาจริงๆอะ ไอ้ตรง หมายถึงในแท่งนะในแท่งชั่วโมงอะ ถ้ามัน drop มาจริงๆอะเราก็ยังเล่นได้นะก็เพราะยังไงมันก็ต้องขึ้นอะ อืม
อืม
อืมน่าจะเป็นอย่างนั้นเอาไว้คำนวณราคาแบบสั้นๆได้ วันหนึ่ง
อืม
ใช่
ยอด
แล้วเวลากราฟเบรกอะแนะนำว่าไม่ต้อง
แล้วก็
รีบเข้า เพราะเราสาย EMA ใช่ไหมถ้ามันทิ่มแท่งยาวมาก็เว้นมันไว้ก่อนก็ได้ สมมุติอย่างเงี้ย
ยังเหลือที่ให้เล่นอีกเยอะเลย
ใช่ๆสมมุติว่าอย่างงี้ใช่ไหมเราที่ผมบอกไปไงยังไงมันก็ต้องดึงกลับใช่ไหม ถ้าเกิดมันขึ้นไปอย่างเงี้ยไม่ต้องรอได้ไง
แล้วถ้าเกิดดู day ก็ 48,000
รอ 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 confirm ได้
ยังไงก็ต้องไปถึง
อืม ไม่ต้องรีบเข้าเลย
โอ้
กิน เนี่ยมัน
อืม
เวลาจริงๆอะมันเส้น5ตัดเส้นแรกก็เข้าได้แล้ว แต่ที่เคยบอกว่าเส้น10ต้องมาด้วยเพราะว่าบางทีมันจะได้มีตัวแนวรับหน่อยอะ ให้มันไม่ทะลุเฉยๆ ถ้ามันตัดมามันก็จะชัวร์ค่อนข้างชัวร์ว่ามันจะไปต่อ
เนี่ยตัดเรียบร้อย
ก็ <clears throat> ก็เมื่อวานผมไม่รู้ว่าไอเนี่ยไอตรงสองจุดนี้ใช่ไหม เออมันจะดึงเข้า5หรือดึงเข้า10เราก็ไม่ชัวร์ไงเนี่ยจะดึงเข้าตรงนี้ไหม ก็เลยมาดูตรง4 ชั่วโมงใช่ไหม4 ชั่วโมง แต่ว่าเอา
4 ชั่วโมง
ไม่ต้องติดตรงแท่งนี้เนี่ยแท่งนี้ แท่งนี้มันลอยไง เนี่ยแท่งนี้มันลอย
จบลอย
ก็ผมก็เลยผมก็เลยขีดเล่นๆว่า น่าจะยังไงก็ต้องมาแตะตรงเนี้ยอย่างต่ำตรงนี้อะ อย่างมากก็ sideway แสดงว่า ก็ คราวนี้อีแท่งตี 3อะ แท่งเนี้ยมันพีคขึ้นไปถึงนี่เลย
อ๋อ
เนี่ยแท่งเนี้ยพีคขึ้นไปถึงนี่ผมก็รับซื้อทุกราคาผมไล่ซื้อหมดอะ ทำไงอะไรก็ช่าง
แล้วก็ลงมาแตะเส้นเดิม
เพราะอย่างต่ำ เพราะอย่างต่ำมันต้องมา sideway ตรงนี้ให้ได้อะใช่ป่ะยังไงผมก็จะกำไรอะไรอย่างเงี้ย อืม เมื่อคืนก็ ลองดูว่ามันใช้ได้จริงไหม อย่างเงี้ยตรงนี้เห็นไหมก็ได้อีก
ก็จะกลับไปเส้นเหลือง
อาจจะไม่ถึงก็ได้อาจจะ แบบเนี่ย sideway ขวาไปเรื่อยๆอย่างนี้แสดงว่าถ้าราคาเกินเนี่ย ราคาแถวแถวเนี้ย เนี่ยโซนเนี้ยเราซื้อได้หมดเลย เนี่ยโซนนี้
อ๋อ
อืม เนี่ยโซนเนี้ย
ถ้าเกิดเทียบกับ8 ชั่วโมง
ถ้าขึ้นมาก็ซื้อได้หมดใช่ ก็ดูแบบใน forecast ราคาระยะสั้นได้นะแต่บางทีมันก็ไม่ต้องใช้ก็ได้
โอ้มันก็พอดี
อืม
ช่องเหมือนเท่ากับ4 ชั่วโมงเลย
อืมอืม เอาไว้ลองใช้ดูก็ สนุกสนาน น่าจะ อาจจะ ฮะ ใช่ใช่
พอจะ predict ได้ระดับหนึ่งครับ
ก็มันออกแนวแบบ sideway หน่อยใช่ไหมเราได้ดูได้จริงๆมันกลายว่าเราสามารถไม่ต้องไม่ได้เล่นสั้นก็ได้ เนี่ยจริงๆแบบวันนี้ผมรู้เลยว่าไม่ได้วันนี้หรอกแบบภายในวันนี้พรุ่งนี้อะ ยังไงก็ต้อง มาจบแถวนี้ อยู่แล้วอะถูกปะ ใช่ไหม
ใช่
อืม ก็ทำอะไรไม่ได้มันต้องมาจบแถวนี้แสดงว่าถ้าเราดูกราฟวันเราก็พอจะพิจิตได้ว่าเอ้ย มันน่าจะมาชนโซนไหนในราคาในวันนี้นะ ในวันนี้พรุ่งนี้
ไม่โดนดันเว่อร์ๆก็ แถวนั้น
ใช่ถ้าโดนแดงมา แดงมาตรงนี้ใช่ไหมก็ต้องก็จะเป็น sideway เรื่อยๆจนกว่ามันจะไอ้นี้จะมา อืม ประมาณนั้น อืมใช่ เออ อืกลายเป็นว่าแบบเออมันก็ เราจะรู้ราคาล่วงหน้าได้อย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าวันนั้นเราสมมติวันที่27ใช่ไหม เนี่ย27มันก็จะมีวันหนึ่งที่แบบว่ามันโอเคกับเราจริงๆเนี่ยวันที่27เนี่ยไม่ได้ทุบเยอะนะถูกป่ะ แค่นี้เองวันที่26เอ้ยวันที่อะไร18ป่ะ18 19ใช่ไหม เนี่ย26 27เนี่ยขึ้นมาขึ้น2วันเลย มันสังเกตได้ก็จะเป็นอย่างงี้เวลาทุบแล้วมันห่างเส้น5ใช่ไหมก็ต้องขึ้น2-3วันใช่ไหม มาแตะเส้น10แล้วถ้าวันนั้น ถ้าเรามาดูตามกราฟถูกไหม เนี่ย มันย้ำราคาตรง C1 เนี่ยใช่ไหมตรง EMA 30เนี่ย มันขึ้นมาแล้วขึ้นมา test ไง แล้วไม่ผ่าน4วันไม่ผ่าน ราคาอยู่ที่เดิม ก็เลยรูดลงมาเนี่ยเห็นไหม ก็เป็นเหตุเป็นผลอยู่ อืม พอได้อยู่ผมว่า ก็เอามาพิจารณาราคาได้ ถ้าอย่างวันนี้ วันนั้นถ้าเกิดวันทุบวันที่26ใช่ไหม แล้วก็27มันขึ้นมานิดนึงอ่ะ เราก็มาดูกราฟวันใช่ไหมเราเห็นโอ้ยยังเหลือที่นี่ว่ามันต้องกลับไปนี่ เนี่ยได้เต็มๆเลยนะบางที ได้เท่าไหร่ ไม่มีอะไรก็แค่มา คุยแพทเฉยๆนี่ ไหนครับใครย้ายหน่อยย้ายหน่อยอ๋อ
อัปเดตเวอร์ชันล่าสุด
แพทอัพแพท
อัปแพดเวอร์ชันล่าสุด
ย้ายย้ายย้ายเหรอ ห้องใหญ่เลยเหรอ อ้าว
คน100คนเข้ามาดูพี่
Go
ห้องไหนดี
ไหนปะ
ห้องไหนดี
ฮาเลมเหรอ
ฮาเลมโอ้โห ฮาเลมฮาเลม
เดี๋ยวไปแล้ว
อยู่ไหน
เออไปสอนต่อแล้วกันเดี๋ยวไปกินข้าวเลย
อุ๊ย
ถ้าขึ้นฮาเลมเดี๋ยวยาวอ่ะ
แป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวสักพัก6
เออมันจะยาว
โมงเย็นนู่น
เดี๋ยวจะค่อยอธิบายตอนเย็นใหญ่ๆรอบนึงแล้วกันเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน
เย็นใหญ่ๆได้ครับ
ไปกินยาแก้ไอก่อน
อุ้ย
ส่งฮอนฟูไป
<laughs>
สวัสดีครับ
ประมาณนี้มันไม่มีอะไรอะมันนิดเดียวแต่ให้มาดูว่าเอ้ยมันจริงๆมันก็แค่แบบว่าเออมันสามารถพิจิตราคาได้นะนิดนึงนิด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 หน่อยหน่อย
ส่ง อื ม
สามารถพิจิตตัว4 ชั่วโมง8 ชั่วโมงใช่ไหมแล้วเอามาเล่นสั้นได้ ก็ถือว่าโอเคนะจริงๆแล้วอย่าง บางตัวนี่มันได้ เท่าไหร่วะ เนี่ยได้5%อย่างเงี้ยใช่ไหม ก็ ก็เยอะอยู่
คูณ20ก็ 100พอดี
สำหรับ BSC ใช่ใช่
โอ้100%เลยนะไม่ใช่เล่น
ใช่
แต่ว่าภายในแท่งนั้นน่ะเรารู้อยู่แล้วว่าบางทีมันจะเจอแดงเจอเขียวใช่ไหมภายในวันนั้น
ใช่ อย่างมากก็สุดแท่ง
อืมอืม
ในสุดแท่งเก่า
<chuckles> เฉียบสุดแทง
สุดแท่ง
ส่งฮอนคู่ไป
อิ้วเลยนะ
ก็พอร์ตตอนนี้ปั้นใหม่ตั้งแต่$1ไงที่พี่โอนมา$1แล้วก็ลองเล่นดู
คุณแอร์มาแล้วคุณแอร์เข้าไม่ได้
เออ
เหงา <chuckles>
All in เลย
เอา
หนึ่ง
เอาอิน
อินใช่
ดอล
เลย
หนึ่งดอล
เนี่ยเดี๋ยวนะ
ใช่
all in
เอ้ยตอนนี้
เอาอินเป็น
$2แล้วเดี๋ยวจะขึ้น100แคปโชว์อีก
โอ้
โอ้
เราต้องเอาบ้างไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้
ใช่
สูตร EMA
เดี๋ยวจะแคปเพราะว่าผมอยากเอารอบที่แล้ว transaction แม่งมั่วจัดเลยก็เลยจะเอาแบบว่าเออลองปั้นใหม่ดูดิว่า
แล้วก็แคปทุกช่วงเวลาอะไรอย่าง
เออจะ
ใช
นี้
เออจะแคป่ทิ้งไว้แล้วก็จะทำแบบว่าเป็นรายงานส่งงาน
ยังไงเพิ่มขึ้นมาหนึ่งหลักแคปทีหนึ่งเพิ่มมาอีกหลักแคปอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
เออเอออะไรอย่างนั้นนะมันอะไรตอนนั้นมันไม่ได้ทำอะไรไว้เลยอะตอนนี้อันนี้น่า จะทำไว้หมด
ทะลุแสน
ตอนนี้ ตอนนี้22ละ
ฮะใครส่ง
เดี๋ยวผมหุ้นได้ไหมผมหุ้น1 ดอลแล้วแบบพอขึ้นไปก็แบ่งให้ผมสัก50%
<laughs>
หุ้นหุ้นหุ้น
<chuckles> หุ้นหุ้นหุ้น
คือหุ้น หุ้นพี่ไปเอก
ใช่หุ้นด้วย หุ้นด้วยหุ้นด้วย <chuckles>
หุ้นขอ10%พอแล้วหุ้นพี่ไปเอกเนี่ยผมโอเค
ใช่โอ้โห5%ก็ได้แล้วครับอือหือ
กินเต็มกินเต็ม
ใช่
เดี๋ยวพี่เอกไปพักผ่อนก็ได้ครับ ได้ วันนี้ได้อะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่
ก็เอาไว้ดูเฉยๆว่ามันจริงๆมันใช้ได้ทุกอย่างทุกอย่างอะอืม
อืม
ใช้เราลองไป ฝึกว่าเออไอตัวกดพวกนี้ใช่ไหมยังไงมันก็ต้องแบบว่า มันก็เป็นไปทุก ทุก time frame อะมันใช้ได้ทั้งหมดไง
อืม
แต่ว่าไอตัว
อืม
time frame 1 ชั่วโมงอะมันเหมาะกับการเล่นมากกว่าไง อืม ก็คือเอาตัว time frame อื่นมาวิเคราะห์ด้วย โอเคนะผมว่า
ครับ เกินไป
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ